อันนี้แล้วก็มาดูวิธีการลอกสีนะครับ มา เนี่ย ลอกสีกัน ไม่ได้ลูกเดียวพอ อย่าห้าวนะครับ <laughs> ลูกเดียวก็พอจับนอนไปเลย โอเค นอนไปเลย โอ้โห นี่ครับไปดูกัน ดูเทหน่อยไหมเทให้มันท่วมเลย เทครึ่งถัง มาเทครึ่งถัง มาดูกันนะครับ อีกประมาณ5นาทีนะครับ อีก5นาทีมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากแช่น้ำยาไป แช่น้ำยากัดสีไปเท่าไหร่นะ15นาทีเนาะ15นาทีมาดูกันครับ15นาทีนะครับมา ว้าวนะครับ โอ้โห สีดำหลุดหายไปเลยนะครับโอ้โหครับน้ำสนใจน้ำยาก็ทักมาได้นะ ที่ล้อตะเก่งนะครับนี่โอ้โหดูยก ออกโชว์นอกดิ จากสีดำเป็นไงครับโอ้โหนี่ออกหมดเลยนะครับโอ้โห ดูครับใส่ปิ๊งเลยเอาไปฉีดน้ำดูสิ โอ้โห นี่ขนาดลาดเดินไปบนถนนได้สู้สู้เลยนะครับ <laughs> โอ้โห ไงนะโอ้โหครับนี่ครับ นี่ครับ สดๆกันเลย โอ้โหสู้เลยครับ
งูเห่า
<laughs> งูเห่า โอ้โหครับนะยังไงก็ทักเข้ามานะครับนี่จะทำสีซ่อมแม็กดัดดุ้งนี่ครับใช้น้ำยาอย่างดีหรือสนใจน้ำยาลอกสีก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ ล้อตะเก่ง สาขาบ้านโป่งนะครับล้อตะเก่งนะครับสาขาบ้านโป่งนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยที่ 081-919-1976 ครับดูครับลอกปิงลอกได้หมดนะครับมอไซค์ลอกได้หมดหรือว่าซ่อมแม็กดัดคดทำสีทักเข้ามาสวัสดีครับ